โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมเจอผม MRGullit นะครับวันนี้นะผมเรากลับมาอีกครั้งหนึงกับเกม team fortress 2 นะครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปเกี่ยวกับเกม team fortress สอง นี่มาแบบนานเหลือเกินนะผมแล้วผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกเลยตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนนู่นนะครับผม <laughs> นานเกินนะครับผมโอเคเนื่องจากว่าเกม Team Fortress เนี่ยมันก็จะมีประจำอ่าเรียกว่าอะไรอัปเดตประจำปีของมันอยู่แล้วนะเช่นอ่า christmas เอยฮาโลวีนอะไรเงี้ยนะ และทีนี้ในช่วงสองกิจกรรมสองช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะจะมีของแจกด้วยใช่ไหมแล้วเราก็จะรับมันทุกปีนะครับผม โอเคแล้ววันนี้ผมก็เป็นเหมือนเดิมนะผมที่เราจะมารับเป็นประจำของปีนะครับผมมาดูซิว่าปีเนี้ยมันจะแจกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคกดดูหน่อยสิก็มีถุงเท้าหนึ่งคู่เอ้ยหนึ่งข้างกับกล่อง christmas นะครับผม โอเคกล่อง มันก็ยังมีอยู่เอาละไปเปิดดูหน่อยดีกว่า ว้าวจะเหมือนเดิมไหมเนาะ <laughs> โอเคนี่มีกล่องอยู่นี่ เดี๋ยวนะสับที่กันนะครับผม เอ้ย กุญแจเกมนี้ก็เรียกว่าเกลือโหดมากนะครับผม อันนี้นี่รู้สึกว่าเราต้องเปิดในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับนะซึ่งอาวุธ drop นี้ถ้าไม่ผิดก็จะเป็นแบบอาวุธทั่วไปนะตาม drop ไปเรื่อยนะครับผมนะ แต่ประเด็นคือถุงเท้าคู่นี้นะครับผมโอเคเราจะกดใช้ที่สาม สอง หนึ่งกดครับผม โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะรับทุกปีจริงๆ <laughs> โอเคและของที่อยู่ในนี้ผมก็มีทั้งหมดเก้าชิ้นนะครับผมอันนี้จะเป็นอะไรวะ อ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไรผมก็ลืมเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นไว้เปลี่ยนชื่อไอเทมนะครับผมและนี่คือไอเทมสำหรับสายฟรีนะผมที่ต้องการจริงๆนะครับผมนะ จะแจกปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะผมก็จะแจกอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยช่องนะครับผมนี่ที่มันบอกนะฮะ ก็สีอะไรสีเทา โอ้ยส่วนสีนี่ไม่ต้องพูดถึงผมมันแจกสีไม่สวยอยู่แล้วนะผมนะ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนพวกชื่อใต้คำอธิบายของอ่าปืนนะผมนะ แล้วก็มีสี วอลเพนที่แจกสีเดียวทุกปีเวนจริงๆ <laughs> แล้วก็อาวุธทั่วไปผมที่ drop มาเรื่อยๆนะครับผมนะโอ้โห ครบเก้าชิ้นแบบไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคนั้นนี้ก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะผมนะซึ่งผมก็ ใช้สิ นี่เพิ่มเป็นยี่สิบสี่หน้า มันเก็บได้ทั้งหมดประมาณ สามพัน หน้าใช่ไหมก็ประมาณสี่สิบกว่าช่องนะถ้าไม่ผิดนะผมซึ่งก็เยอะเยอะเหมือนกันนะครับผม อ่าโอเคหลังจากอ่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณกี่ปีไม่แน่ใจแต่มาทั้งหมดห้าชิ้นแล้วอะก็ก็มีอย่างน้อยห้าปีขึ้นนะนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการกลับมาให้หายคิดถึงกับเกม Team Fortress ครับผมนะหลังจากที่ผมก็ไม่ได้จับนานเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เริ่มคลิปจากเกม Team Fortress นะผมตั้งแต่แรกๆเลยผม จนถึงปัจจุบันนี้ก็ไอ้นี่น่าจะเป็นคลิปล่าสุดแหละถ้าไม่ผิดนะครับผม โอเคแล้วก็แวะมาคิดถึงให้แบบชื่นใจสักเล็กน้อยนะครับผมนะ โอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะผมนะก็ Happy New Year ล่วงหน้านะครับผมแล้วก็สุขสันต์วัน christmas ครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม